สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เสาวลักษณ์น้อยสุพรรณนะคะ คุณครูจากโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา 3 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะนำข้อมูลของน้องๆจากโรงเรียนบรรหารนะคะ มานำเสนอข้อมูลการเกี่ยวกับเรื่องรายวิชาการศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้นะคะ ในส่วนของ IS1 ค่ะ ซึ่งเราเรียนกันในภาคเรียนที่ 1 มาผสมสานกับรายวิชาการสื่อสารและการนำเสนอนะคะ ซึ่งเป็นรายวิชา IS2 ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะน้องๆจากโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา 3 เนี่ยมีข้อมูลในเรื่องของหลักวิชาการ แล้วก็การดำเนินงานของน้องๆเนี่ยค่อนข้างจะครบถ้วนและก็สมบูรณ์มากนะคะ ดังนั้นทุกคนควรจะมาดูข้อมูลกันนะคะ ว่ามีอะไรให้เราติดตามกันบ้างค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ
ค่ะชื่อเด็กหญิงยานิสาทองดีชั้นม.3 11เลขที่20ค่ะ เนื่องจากกลุ่มของข้าพเจ้า และเพื่อนให้ความสำคัญกับเส้นผม ข้าพเจ้าจึงได้จัดทำครีมนวดผมที่สามารถช่วยทำให้เส้นผมแข็งแรงชุ่มชื้น ผมเงางาม ไม่ขาดหลุดร่วงด้วยส่วนผสมที่มีน้ำมันมะพร้าว น้ำผึ้ง และน้ำดอกกุหลาบ วัตถุประสงค์ของการศึกษา 1. เพื่อศึกษาขั้นตอนในการทำครีมนวดผมจากน้ำมันมะพร้าวและน้ำผึ้ง 2. เพื่อต้องการเปรียบเทียบความแตกต่างและประสิทธิภาพของครีมนวดผม สมมติ 1 ครีมนวดผมมีส่วนประกอบของน้ำมันมะพร้าว น้ำผึ้ง และน้ำกุหลาบ 2. ครีมนวดผมมีส่วนผสมของน้ำมันมะพร้าว ที่ช่วยปรับสภาพเส้นผม ประโยชน์ที่ข้าพเจ้าได้รับ ช่วยปรับสภาพเส้นผม ช่วยปรับสภาพเส้นผมให้ผมนุ่มสลวยเป็นเงางาม ช่วยปรับสภาพหนังศีรษะ จะช่วยไม่ให้หนังศีรษะแห้งและป้องกันเกิดรังแค บทที่ 2 เอกสารแหล่งวิจัยที่เกี่ยวข้อง การศึกษาการเปรียบเทียบครีมนวดผมจากน้ำและน้ำผึ้ง มีวัตถุประสงค์เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพที่ได้จากครีมนวดผมทั้งสองสูตร บทที่ 3 วิธีดำเนินการ สูตรที่ 1 ทรีทเมนต์ 90 น้ำกุหลาบ 3 ช้อน น้ำผึ้ง 3 ช้อนโต๊ะ น้ำมันมะพร้าว 3 ช้อนโต๊ะ สูตรที่ ทรีทเมนต์ 90 น้ำกุหลาบ 6 น้ำผึ้ง 6 ช้อนโต๊ะ น้ำมันมะพร้าว 6 ช้อนโต๊ะ บทที่ 4 ผลการศึกษาครีมนวดผมจากน้ำมันมะพร้าวน้ำผึ้ง สูตรที่ 1 มีประสิทธิภาพความหอมมากกว่าสูตรที่ 2 จึงเปรียบเทียบได้ว่าสูตรที่ 1 มีประสิทธิภาพน้อยกว่าสูตรที่ 2 ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรที่ใช้ในการทดลองครั้งนี้คืออาจารย์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/11 แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มดังนี้ 1.1 อาจารย์ผู้สอนจำนวน 1 คนวัตถุประสงค์ของการศึกษา 1.2 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/11 จำนวน 44 คน บทที่ 5 สรุปผลการศึกษา อภิปรายผลและข้อเสนอแนะ สรุปการเปรียบเทียบครีมนวดผมจากน้ำมะพร้าวและน้ำผึ้ง ดังนี้ สูตรที่ 1 มีน้ำมะพร้าว น้ำผึ้ง และน้ำกุหลาบมากกว่าสูตรที่ 2 2 เท่า จึงทำให้สูตรที่ 1 มีประสิทธิภาพ ความหอม ความเงางาม และชุ่มชื้นน้อยกว่าสูตรที่ 2 จึงเปรียบเทียบได้ว่าสูตรที่ 1 มีประสิทธิภาพน้อยกว่าสูตรที่ 2 บทที่ 6 การสะท้อนคิด การศึกษาการเปรียบเทียบครีมนวดผมจากน้ำมันมะพร้าวและน้ำผึ้ง มีวัตถุประสงค์เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพที่ได้จากครีมนวดผมทั้งสองสูตร กลุ่มของข้าพเจ้าขอสรุปการสะท้อนคิดจากการปฏิบัติงาน ขอบคุณค่ะ